ยินดีต้อนรับสู่หนองสอพิทยาคม
Welcome to Nong Sopitiakum.
โรงเรียนหนองสอพิทยาคม ดำเนินการจัดกิจกรรมรณรงค์ KYT นำโดยชมรม NK SAFETY เพื่อให้นักเรียนทุกคนสร้างความเข้าใจและตระหนักในเรื่อง KYT โดยมีผู้อำนวยการอรรถสิทธิ์ อุดรรัตน์ รองผู้อำนวยการพงศพล คำโสภา คณะครู และนักเรียนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน
หรือคาดการณ์ถึงอันตรายที่เกิดขึ้นจากการทำงานพร้อมทั้งกำหนดมาตรการหรือวิธีจัดการอันตรายเหล่านั้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัย
ต่างๆ ฝึกให้พนักงานรู้จักอันตรายที่เกิดขึ้นและสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ เตือนสติพนักงานก่อนลงมือทำงาน กระตุ้นให้การปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง ช่วยค้นหาอันตรายที่แอบแฝงอยู่ในการทำงาน